คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะที่บางคนยังวนเวียนอยู่กับที่ แม้จะมีความฝันเหมือนกัน คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่อยู่ที่การเข้าใจว่าความสำเร็จมีเจ็ดระดับที่ต้องก้าวผ่าน วันนี้ฉันจะพาคุณเดินทางผ่านเจ็ดขั้นบันไดที่จะนำคุณไปสู่ดวงดาวแห่งความสำเร็จ เจ็ด ระดับสู่ความสำเร็จ ระดับแรกของความสำเร็จคือความเชื่อ ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จในโลกภายนอก คุณต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ในโลกภายในของคุณก่อน ลองนึกถึงสตีฟ จ็อบส์ เมื่อเขาเชื่อว่าคอมพิวเตอร์สามารถเปลี่ยนโลกได้ ในยุคที่คนยังไม่เข้าใจ คนหัวเราะเยาะ แต่เขายังเชื่อมั่น และนั่นทำให้เกิด Apple ความเชื่อจะเป็นแสงไฟที่นำทางคุณในวันที่มืดมิด เป็นแรงผลักดันให้คุณลุกขึ้นในวันที่ล้มลง และเป็นเสียงที่บอกว่าทำได้ เมื่อทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ระดับที่สองคือ ความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยาน คือเข็มทิศที่จะกำหนดทิศทาง และระยะทางของการเดินทาง จงตั้งเป้าหมายที่ทำให้คุณตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน นั่นแหละคือความทะเยอทะยานที่จะผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า อีลอน มัสก์ ไม่ได้แค่อยากสร้างรถยนต์ธรรมดา เขาฝันถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมด ไม่ใช่แค่ส่งดาวเทียม แต่ต้องการพาคนไปดาวอังคาร ความเชื่อเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่คุณต้องฝันให้ใหญ่ พอที่จะผลักดันตัวเองไปข้างหน้า ระดับที่สามคือ ความสามารถ ความเชื่อและความทะเยอทะยาน ต้องได้รับการสนับสนุนด้วยทักษะจริง ไม่มีความฝันใดที่จะเป็นจริงได้ หากคุณไม่มีความสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้น มันคอม กลาเวนบอกว่า ต้องใช้เวลา หนึ่งหมื่น ชั่วโมงในการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ นี่คือความจริงที่ไม่มีทางลัด ต้องเรียนรู้ฝึกฝน และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ระดับที่สี่คือ ความกล้า การลงมือทำต้องอาศัยความกล้า กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะล้มเหลว และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เจ เค Rowling ถูกปฏิเสธ สิบสอง ครั้งก่อนที่ แฮร์รี่ พอตเตอร์ จะได้รับการตีพิมพ์ แต่เธอกล้าที่จะส่งต้นฉบับไปอีกครั้ง ความกล้าไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกกลัว แต่หมายถึงการลงมือทำแม้ว่าคุณจะกลัว เพราะโอกาสไม่ได้มาหาคนที่พร้อม แต่มาหาคนที่กล้า ระดับที่ห้าคือ ความพยายาม ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาง่ายๆ ทุกความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความพยายามที่มากพอ โทมัส เอดิสัน ล้มเหลวกว่า หนึ่งพัน ครั้งก่อนจะประดิษฐ์หลอดไฟที่ใช้งานได้ เมื่อถูกถามว่ารู้สึกอย่างไรกับความล้มเหลว เขาตอบว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่พบ หนึ่งพัน วิธีที่ใช้ไม่ได้ ความสำเร็จมักจะอยู่แค่อึดใจเดียว หลังจากที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ จงเป็นคนที่พยายามมากกว่า อดทนนานกว่า และไม่ยอมแพ้ก่อน ระดับที่ หก คือ ความมุ่งมั่น ความพยายามอาจจะพาคุณไปได้สักระยะ แต่เมื่อเจออุปสรรคใหญ่ คุณต้องการความมุ่งมั่นที่จะยึดมั่นในเป้าหมาย ความมุ่งมั่นคือการยืนหยัดในค่านิยม และวิสัยทัศน์ของคุณ แม้ในยามที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลาย โคบี้ ไบรอัน ที่ฝึกซ้อม บาสเกตบอลตั้งแต่ตีสี่ทุกวัน ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี แม้ในวันที่เขาบาดเจ็บ เขายังคงยึดมั่นในมาตรฐานของตนเอง ฉายาของเขาคือ Black Mamba ผู้เกิดมาเพื่อชนะ ต้นไม้ที่ยืนหยัดท่ามกลางพายุ รากอย่างลึกและแข็งแรง เปรียบเสมือนความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมโค่นล้ม ระดับที่ เจ็ด คือ ความอดทน บ่อยครั้งที่ระหว่างความพยายามและความสำเร็จมีช่วงเวลาที่เรียกว่าการรอคอย เป็นช่วงที่คุณได้ลงแรงแล้ว แต่ผลลัพธ์ยังไม่ปรากฏ ความอดทน คือคุณสมบัติสุดท้ายที่จะทำให้ความสำเร็จเป็นจริง เจฟ เบโซส ต้องรอถึง เก้า ปีกว่า Amazon จะทำกำไรได้ วอลต์ ดิสนีย์ ล้มละลายเกือบ ห้า ครั้งก่อนจะประสบความสำเร็จ ความอดทนคือความสามารถในการรอคอย โดยไม่สูญเสียความหวัง เป็นศิลปะของการเชื่อมั่นในกระบวนการและเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูก เมื่อคุณผ่าน เจ็ด ระดับนี้แล้ว คุณจะพบว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นผ่านเส้นทางนี้ เริ่มจากความเชื่อที่จะจุดประกายความฝัน ตามด้วยความทะเยอทะยานที่จะกำหนดทิศทาง พัฒนาความสามารถที่จะทำให้คุณมีทักษะ มีความกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย ใช้ความพยายามที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรค ยึดมั่นด้วยความมุ่งมั่น แม้ในวันที่ยากลำบาก และรอคอยด้วยความอดทน ให้ผลลัพธ์เกิดขึ้น จงก้าวขึ้นทีละขั้น ผ่านเจ็ดระดับนี้ และคุณจะพบว่าดวงดาวที่ดูเหมือนไกลเกินเอื้อมในวันนี้ จะกลายเป็นฐานที่คุณยืนอยู่ในวันหน้า ขอบคุณที่รับฟังค่ะ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเอง สวัสดีค่ะ